ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ อี พี นี้ก็มานำเสนอแต้ม ล่างนะครับแต้มแต้มล่างแต้มสิบหน่วยล่างนะครับผม นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูสูตรกันนะครับผม คำเตือนนะครับ <coughs> สูตรหวยใช้เป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม สูตรหวยเป็นการคำนวณตามสถิติเลขที่เคยออกนะครับ นั้นเราไปดูสูตรแต้มล่างกันเลยนะครับผมนะครับ สูตรเลขนะครับผม สูตรเลขนะครับผมตามคร่าวๆไว้แล้วนะครับผมเป็นแต้มนะครับเดินดีนะครับสูตรนี้เดินยี่สิบงวดนะครับผมยี่สิบงวดประมาณยี่สิบงวดนะครับอาจจะมากกว่านั้นนะครับผมก็ <coughs> สูตรเลขนะครับที่เราจะมา เป็นตัวบวกนะครับคือเราจะใช้หลักร้อยนะครับผมหลักร้อย แล้วก็ใช้หลักร้อยครั้งที่สี่นะครับผมบวกด้วย หลักหน่วยครั้งที่สี่สองครั้งนะครับบวกกันนะครับนี่ครับศูนย์ สาม สี่ สี่นะครับผมนะครับ นั้นเราก็ไปดูสูตรกันต่อเลยนะครับต่อจากงวดแปดแปดนะครับผมนะครับ น่าจะก็น่าจะเป็นงวดวันที่หนึ่งกันยานะครับผม นะครับ เราใช้นะครับแปดหลักร้อยนะครับผม แปดหลักร้อยนะครับบวกด้วยนะครับหลักร้อยครั้งที่สี่นะครับคือเจ็ดนะครับบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับคือสามนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับผม นะครับ แปดบวกเจ็ดได้สิบห้านะครับเอาห้าบวกสามได้แปดนะครับ แปดบวกสามนะครับได้สิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับผม นะครับสูตรนี้นะครับเลขคงที่นะครับจะเป็น สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับผมนะครับ หนึ่งบวกสี่ได้ห้านะครับ หนึ่งบวกห้าได้หก หนึ่งบวกหกได้เจ็ดนะครับผมหนึ่งบวกเจ็ดได้แปดนะครับ หนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับ เลขที่ออกนะครับผม แปดเก้านะครับ ออกเก้าแปดนะครับ วันนี้นะครับ แปดเก้านะครับก็แต้มแปดเก้า แปดบวกเก้าได้เจ็ดนะครับผมสิบเจ็ดตัวนี้นะครับ ต่อเลยนะครับ เอาเก้าหลักร้อยนะครับเก้าหลักร้อยนะครับบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สี่นะครับหลักร้อยก็สี่ครั้งที่สี่ก็คือสามนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับคือสองนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่ก็คือสองนะครับผม เก้าบวกสามได้สิบสองนะครับสองเอาสองบวกสองได้สี่นะครับสี่บวกสองได้หกนะครับผมสำหรับสูตรนี้ เหมือนเดิมนะครับ บวกด้วยเลขคงที่นะสำหรับสูตรนี้ก็คือสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับผม หกบวกสี่ได้ศูนย์นะครับผมสิบนะครับหกบวกห้าได้สิบเอ็ดนะครับหกบวกหกได้สิบสอง หกบวกเจ็ดได้สิบสามนะครับหกบวกแปดได้สิบสี่นะครับผม เลขที่ออกงวดที่สิบหกกันยาก็คือห้าเจ็ดนะครับ ห้าเจ็ดครับ ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองนะครับผมสิบสองก็เข้าสองนะครับเต็มๆนะครับผมสูตรนี้เดินประมาณยี่สิบงวดนะครับยี่สิบงวดนะครับ สำหรับงวดวันที่เอ่อหนึ่งตุลาคมนะครับหนึ่งตุลาคมนะครับผมใช้หลักร้อยเหมือนเดิมนะครับหลักร้อยนะครับผมศูนย์นะครับแล้วก็ใช้หลักร้อยครั้งที่สี่นะครับหกนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่ก็คือสามนะครับบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่ก็คือสามนะครับ นะครับ หกบวกสามได้เก้านะครับเก้าบวกสามได้สิบสองเอาสองนะครับผมศูนย์ไม่มีค่านะครับ สองนะครับ สองบวกเลขคงที่เหมือนเดิมนะครับบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดนะครับผมสองบวกสี่ก็ได้หกนะครับ สองบวกห้าได้เจ็ดนะครับสองบวกหกได้แปดนะครับสองบวกเจ็ดได้เก้านะครับสองบวกแปดได้สิบนะครับศูนย์นะครับผม สำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งตุลานะครับสำหรับสูตรแรกนะครับแต้มล่างนะครับแต้มนะครับผม เราก็จะได้เลขเด่นหก หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับเราก็มารอดูผลออกนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผม นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับผมเป็นสูตรใหม่นะครับต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับผม นะครับ แล้วเราก็มาดูสูตรที่สองกันเลยนะครับสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนะครับสูตรนี้ก็เดินดีนะครับผมเดินดีนะครับเดินยี่สิบงวดเท่ากันครับเป็นสูตรใหม่นะครับผมนะครับ นะครับสูตรนี้นะครับแต่เราใช้สูตรนะครับผมใช้หลักพันนะครับหลักพัน หลักพันนะครับบวกด้วยหลักร้อยนะครับผมแล้วก็บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่ที่หนึ่งนะครับผมนะครับ นะครับนี่ผมทำคร่าวๆแล้วเราก็มาดูต่อจากงวดที่แปดสิบแปดกันเลยนะครับผมที่ออกแปดแปดนะครับ ก็คืองวดวันที่หนึ่งกันยานะครับผมหนึ่งกันยานะครับ ก็หลักร้อยนะครับห้านะครับผมบวกด้วยหลักเออไม่โทษนะครับหลักพันนะครับห้านะครับบวกด้วยหลักร้อยก็คือแปดนะครับแล้วก็บวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเจ็ดนะครับบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือสองนะครับผม ห้าบวกแปดนะครับ ห้าบวกแปดได้สิบสามนะครับสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดได้ยี่สิบนะครับศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสองได้สองนะครับสำหรับสูตรนี้ นะครับ สูตรนี้นะครับเลขคงที่ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สี่ ห้า เก้านะครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า เก้านะครับผม สองบวกหนึ่งได้สามนะครับ สองบวกสองได้สี่นะครับผมสองบวกสี่ได้หกนะครับ สองบวกห้าได้เจ็ดนะครับสองบวกเก้าได้สิบเอ็ด หนึ่งนะครับ ผลที่ออกสำหรับหนึ่งกันยานะครับวันที่หนึ่งกันยาก็คือ เก้าแปดนะครับเก้าแปด นะครับ เข้านะครับผมแต้มเจ็ดนะครับผมแต้ม นะครับ แล้วมาดูงวดประจำวันที่สิบหกกันยานะครับผม สิบหกกันยาก็เหมือนเดิมครับเราใช้หลักพันนะครับก็คือเก้านะครับหลักร้อยก็คือเก้านะครับบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือเจ็ดนะครับบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือห้านะครับ เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะครับ เอาแปดบวกเจ็ด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้านะครับเอาห้าบวกห้าได้ ศูนย์นะครับได้สิบศูนย์นะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยานะครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับศูนย์บวกเก้าได้เก้านะครับผม เลขที่ออกนะครับคือห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ด ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองนะครับผมก็คือสองนะครับสองแต้มนะครับสำหรับงวดวันที่สิบกันยานะครับ งั้นดูเรามาดูงวดประจำวันที่หนึ่งตุลานะครับงวดล่าสุดนะครับ ครับ เหมือนเดิมครับใช้หลักพันนะครับหลักพันนะครับบวกด้วยหลักร้อยนะครับผม แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับผมหลักพันก็คือสี่นะครับหลักร้อยคือศูนย์ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือสองนะครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือศูนย์นะครับสี่บวกศูนย์ได้สี่นะครับเอาสี่บวกสองได้หกนะครับเอาหกบวกศูนย์ได้หกนะครับผม นะครับ หกกับบวกเลขคงที่ของสูตรนี้ก็คือหนึ่ง สอง สี่ ห้า เก้านะครับหกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะครับผม หกบวกสองได้แปดนะครับ หกบวกสี่ได้สิบก็คือศูนย์นะครับผมหกบวกห้าได้สิบเอ็ดนะครับเอาหนึ่งนะครับ หกบวกเก้าได้สิบห้าเอาห้านะครับผม นะครับ สำหรับสูตรนี้ครับงวดประจำวันที่หนึ่งตุลานะครับเราก็จะได้เลขเด่นแต้มล่างนะครับแต้มนะครับ ก็คือเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งห้านะครับรอดูผลออกนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งตุลานะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเอ่อผมจะลงให้ก่อนนะครับไว้ใช้งวดสำหรับงวดหน้านะครับผมสำหรับท่านใดที่จะเอาไปใช้ก็ลองดูได้นะครับผมนะครับ นะครับ นี่คือทั้งเลขทั้งสองสูตรนะครับผมเลขสองสูตรนี้นะครับผมที่ชนกันนะครับของงวดประจำวันที่ หนึ่งตุลานะครับจะได้เลขเด่นนะครับก็คือเจ็ดนะครับมีเจ็ดชนนะครับเจ็ดนะครับ แปดนะครับผมมีแปดนะครับแล้วก็มีศูนย์นะครับศูนย์นะครับผมศูนย์ เลขเด่นประจำงวด แต้มนะครับแต้มล่างนะครับเลขเด่นนะครับผมประจำงวดวันประจำงวดวันที่หนึ่งตุลานะครับก็จะได้เจ็ดแปดศูนย์นะครับนะครับเป็นแต้มล่างนะครับผมนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาดูแล้วช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องนะครับผมนะครับ สำหรับ อี พี นี้ครับก็ จบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับผมขอบคุณครับ